ช่วงนี้นะคะเราจะมาสร้างความเชื่อมั่นฟื้นความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ ร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากร จิตแพทย์และรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะหลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะมีการขาดความมั่นใจในตัวเองท้อแท้เหนื่อย รู้สึกว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้อาจจะเกิดเป็นปมด้อยของตัวเอง เรียนถามคุณหมอเลยนะคะว่าคนส่วนใหญ่ที่ขาดความมั่นใจในตัวเองคือเพราะอะไรคะ
สาเหตุสำคัญที่สุดเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือเราเอามุมมองของคนอื่นเนี่ยมาตัดสินตัวเราเอง
อ
เพืราะว่าทุกคนเนี่ยมีมุมเรียกวิธีมองที่ไม่เหมือนกัน
ม ค่ะ
เหมือนเราเคยถามอะค่ะว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้สวยไหม หรือว่าใครเคยดูประกวดนางงามก็ได้
อืมค่ะ
แล้วลุ้นกันใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะได้คนนี้น่าจะได้ เราจะเห็นเลยว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอก ซึ่งเป็นมุมมองที่ต่างกัน
ของแต่ละคนด้วย
ของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
แต่ว่าพอเราเลือกเอามุมมองของบางคนมามองที่ตัวเราเอง
อืม
เราก็จะไปรู้สึกคล้อยตามเขา ทีนี้บางคนเนี่ย
อืม
เลือกเอามุมมองที่มักเป็นมุมมองด้านลบด้วย เช่นยกตัวอย่างนะคะวัยรุ่นจะเป็นมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นบางคนรู้สึกอุ๊ยทำไมต้นขาใหญ่จัง
อืม
คือทั้งรูปร่างนะคะ คนเราเนี่ยทั้งรูปร่างทั้งตัวไม่มอง
ค่ะ
แต่ว่าสนใจอยู่จุดเดียวของร่างกายเราก็จะรู้สึกตลอดเวลาว่าอุ๊ยคนจะมองแต่ตรงนี้อย่างเดียว
อืม
เดินไปตรงไหนคนก็จะมองแต่เฉพาะส่วนที่เรารู้สึกไปเองว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความด้อยใช่ไหมคะ
อา ค่ะ ค่ะแต่จริงๆแล้วคือบางคนที่เวลาเขารู้สึกว่าขาเขาใหญ่เนื่องจากว่ามีคนมาบอกเขาว่าเฮ้ยทำไมขาใหญ่จังเลยทำไมช่วงนี้ดูอ้วนอ้าวเริ่มกลายเป็นขาดความมั่นใจแล้วแบบนี้ค่ะคุณหมอที่อาจจะเจอกัน
นี่ไงคะ อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยว่าคนอื่นเป็นคนบอกเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราก็เอาสิ่งนั้นมาบอกกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
บางทีเขาพูดกับเราครั้งเดียว เสร็จแล้วเป็นไงคะ
ติดต่อติดไปเลยค่ะตอนนี้คือ
ที่เหลือใครพูดคะ
ตัวเราเองหมดเลยค่ะ
เราพูดว่าตัวเองทั้งนั้นใช่ไหมคะเขาบอกเราครั้งเดียวใช่ไหมคะแต่หลังจากนั้นเราพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะเกิดธรรมชาติอันนึงที่เราพบว่าเรื่องของภาพลักษณ์ของร่างกายมันเป็นเรื่องของยุคสมัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
เช่นสมัยก่อนเราก็จะเห็นเลยว่า
อืม
พิมพ์งามใช่ไหมคะเขาก็จะมาท้วมหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราอยู่ยุคนั้นก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะแต่ว่าแต่ละยุคสมัยมันก็มีรูปแบบที่เกิดขึ้นในทางสังคม
ค่ะ เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่า
อืม
ดูโดยรวมแล้วเราต่าง
ค่ะ
ในภาพรวมที่เขาให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประเด็นถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นไปอีก
อืม
ไม่ใช่แค่การยอมรับเท่านั้น แต่เป็นการที่รู้ได้เลยว่า เราต่างจากที่เขาให้ค่านิยมกันในทางสังคม
เหมือนเราก็ต้องทำความเข้าใจกับสังคมในยุคนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าเวลาเช่นยกตัวอย่างอย่างเรื่องความอ้วนนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
มันมีสองด้าน
อืม
คือด้านหนึ่งเราพูดในแง่ของเรื่องสุขภาพ
ค่ะอืม
ตรงนี้เราก็ต้องใส่ใจเรื่องข้อมูลว่า เอ๊ะเราควรจะดูแลสุขภาพตัวเราเองยังไง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องรูปร่างในเชิงน้ำหนักตัวนะคะก็คือเรื่องสุขภาพ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าเรื่องของภาพลักษณ์เนื่องจากว่ามันก็เป็นภาพที่ไปปรากฏแล้วคนอื่นบางทีก็
เห็นแล้วก็มาพูดกับเรา
มาพูดกับเราหรือบางทีเราก็ไปรู้สึกเองเมื่อเราดูคนอื่นแล้วมาเทียบกับตัวเราเองตรงภาพลักษณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าข้อหนึ่งผ่านสุขภาพโดยรวมเราดี
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ดูแลสุขภาพได้ดีรูปร่างเราจะเป็นอย่างไรอันนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องการมีความสุขกับตัวเองแล้วค่ะ
ความคิดที่ตัวเราเองเลยใช่ไหมคะค่ะ
ที่ตัวเราเองแล้วล่ะค่ะในเรื่องของรูปร่างของตัวเราเองทีนี้เวลาได้ยินคนอื่นพูดบ่อยๆอยากให้คิดอย่างนี้ค่ะว่าเราหนึ่งคนเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีแค่หนึ่งส่วน
อืม
มันเป็นส่วนที่ประกอบกันทั้งหมดแล้วถึงจะปรากฏร่างเป็นตัวเรา
มาเป็นเราอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในการปรากฏร่างเป็นตัวเราทั้งหมดเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ามันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบทั้งหมด
บางคนนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นปมด้อยจริงๆเขาจะมีการคุณหมอจะมีการแนะนำยังไงคะให้คนที่เขามีความคิดเป็นแบบนั้นแล้วก็ตอกย้ำตัวเองอยู่เสมอว่านี่คือปมด้อยของฉัน คุณหมอจะแนะนำยังไงว่าให้เขา
มีวิธีฝึกสองอย่างนะคะฝึกเลือกฝึกอันไหนก็ได้
ค่ะ อืม
ขึ้นกับว่า เราชอบแบบไหน
อืมค่ะ
แนวแรกเนี่ยเป็นแนวเขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองจนชิน
อืมค่ะ
เปิดเผยส่วนที่เราไม่ชอบ บนกระจกต่อหน้าเรา
ก็คืออยู่กับตัวเองเลยแล้วก็ดูส่วนที่เราไม่ชอบเนี่ยต่อหน้าเลย
ดู อยู่ที่เราไม่ชอบดูอย่างนั้นนะคะนิ่งๆนานๆดูจนเฉยๆ
ค่ะ ดูจนให้ชิน กับรูปร่างของเรานี่แหละที่เราไม่ชอบ แล้วจะรู้สึกยังไงคะคุณหมอถ้าเราดูจนชินแล้ว
ดู ความรู้สึกก็คือ มันก็ธรรมดา เมื่อวานมันก็ มีส่วนโค้งตรงเนี้ย <laughs> ห้อยลงมาเอาวันนี้ดูอีก
อา มันก็ยังห้อยอยู่ตรงนั้น
มันก็ยังห้อยดูไปทุกวันเขาพบว่ามันเกิด ความเคยชินแล้วเขารู้สึก
มันก็จะชิน
เริ่ม รู้สึกเฉยๆเออไงอ่ะมันก็มีอย่างนี้ทุกวันนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของฉัน
อืม ค่ะ
เหมือนคือร่างกายมันเป็นส่วนที่ประกอบกันทั้งหมด
ค่ะ
ดูจนกระทั่งในที่สุดส่วนนั้นมันก็เป็นส่วนของฉันนะคะส่วนที่สองก็เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเรารู้จักปรับปรุงตัวเราเอง ใช่ไหมคะเรารู้แล้วว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ถ้าเราเลือกปรับปรุงตัวเราเองแล้วสามารถนำเสนอตัวเราเองได้
ค่ะ
ในเรื่องบุคลิก
อืม
ไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอาสิคะเขาก็มี
ค่ะ
สนใจแล้วก็ดูเอ๊ะแต่งตัวยังไง เนื้อผ้าแบบไหนการใช้วิธีการ รูปแบบยังไงมันทำให้ส่วนนั้นของเราก็ยั
คือเรายังมีรูปร่างแบบนั้นแต่เราปรับบุคลิกให้ดูดีได้
งดู ใช่เราปรับบุคลิกของตัวเราเองได้เพราะว่าตัวนี้กลับสำคัญกว่าเขาเพราะว่าส่วนนี้กลับสำคัญกว่าคือบางคนบางทีไม่ดูแลตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
ไม่สนใจตัวเองบางทีกลับกลายเป็นว่าไม่น่าสนใจเวลาที่ยิ่งอย่างเงี้ยค่ะไปนำเสนอตัวเองจะสัมภาษณ์จะสมัครงาน
อืม อืม ค่ะ
ไปนำเสนองานคือ
ไม่มั่นใจ
ขาดความมั่นใจ แต่ตัวบุคลิกที่เราแสดงออกเนี่ยค่ะเป็นตัวที่เป็นตัวแทนเราได้มากที่สุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเรายอมรับและเข้าใจในรูปร่างของตัวเราเอง
ค่ะ
เราสามารถที่จะทั้งเรื่องการแต่งกาย ทั้งเรื่องการแสดงออก และการทำบุคลิกของตัวเราเอง
ค่ะ
ให้ยังคงเป็นที่ยอมรับของคนอื่นๆ
อืม
แล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นเลยค่ะว่าหนึ่งเสียงของคนที่พูดกับอีกหลายเสียงของคนที่พูดอีกด้านหนึ่ง
อืม มันจะต่างกัน
ทำไมอะคะ ทำไมแต่นี่เป็นจุดอ่อนของเรานะ เราจะติดอยู่ไอ้เสียงเดียวเนี่ยค่ะ
ไอเสียงเดียวที่ตะกิดใจเรามากเลยตรงนี้
ที่ติดใจเราเนี่ยอันนี้คือปัญหาของคนที่เรียกว่าขาดความมั่นใจในตัวเอง
ค่ะ อ
อันืนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ถ้าเราขาดความมั่นใจตัวเองเราต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าเราติดอยู่กับเสียงเสียงเดียว
ม
ในขณะที่ส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบที่ดี เรากลับละเลยหรือทอดทิ้ง หรือไม่ใส่ใจเพื่อนอีกเป็น10คนให้กำลังใจ
ค่ะ ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
แต่สนใจแต่สิ่งที่เขาบอกว่าไม่ดี
ฟังเพื่อนอยู่คนเดียว
อืม
พูดแต่เรื่องไม่เพราะกับเราแล้วเขาก็เก็บมาให้เราไม่สบายใจ
อืมค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้อยากให้กลับมาแล้วให้ดูว่าหนึ่งเราสามารถยอมรับตัวเราเองได้อย่างที่เราปรากฏรูปร่างของเรา อันที่สองเราปรับปรุงได้ในการที่จะทำให้บุคลิกของเรายังคงสามารถแสดงออกหรือเป็นที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็คิดว่าตัวนี้สำคัญกว่าด้วย ถ้าเราดูจริงๆนะคะ
อืม ค่ะอย่างที่คุณหมอพูดแบบนี้คือแสดงว่าเวลาคนขาดความมั่นใจในตัวเองก็จะออกมามีการแสดงออกมาจากภายนอกด้วยก็คือด้วยบุคลิกต่างๆก็จะดูว่า ภายนอกจะดูรู้ทันทีเลยว่าไม่มั่นใจแล้วเพราะฉะนั้นแบบนี้คือถ้าช่วงเวลานี้นะคะถ้ามีนักศึกษา ที่ไปต้องไปสมัครงานนะคะ อยากจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเพราะว่าการได้งานก็อาจจะเป็นรางวัลชีวิตของเขาก็ได้เหมือนกันเขาจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองยังไงในการไปสมัครงานค่ะ
ความมั่นใจต้องมาจากภายในค่ะ
ค่ะ
ต้องยึดหลักนี้ไว้ให้ได้นะคะ
อืม
ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราไม่มั่นใจตัวเอง เราพูดยังไงหรือเราแสดงไงสักพักมันจะแสดงออกมาปรากฏ
อืม
คือพูดง่ายว่าขนาดเรายังไม่เชื่อตัวเองเลย
<chuckles> ค่ะ
เราจะไปพูดให้คนอื่นเชื่อเราได้ยังไง ต้องนึกว่าเขาเลือกเพราะอะไรเลือกเพราะเชื่
อืม อืม
อว่าเรามีความเหมาะสมมีความสามารถ
อืมค่ะ
เราก็ต้องเชื่ออย่างนั้นด้วยจากภายในของเรา เขาบอกว่าเวลาความเชื่ออยู่ข้างในเนี่ยนะคะ เราเรียกว่ามันจะวิ่งอยู่ในตัวเรา
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปปรากฏตัวเนี่ย ความเชื่อของเรามันจะปรากฏออกมา
มันจะมีพลังออกมาเลยใช่ไหมคะ
คนที่ดูเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอุ๊ย
อืม คนนี้นี่
อันนี้ของจริง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ
อื มค่ะ
อยากให้ดูว่างานที่เราจะไปสมัคร
ค่ะ
จุดหมายสำคัญหรืออะไรคือเรื่องสำคัญที่เขาจะเลือกรับคนแบบไหนเข้าไปในงานแบบนี้
อืม
ท่านต้องเชื่อมั่น ว่าท่านกำลังเลือกงานที่เราต้องการและเหมาะกับตัวเราเอง เตรียมคุณสมบัติให้พร้อม ยังไงคนเตรียมพร้อมก็
ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอะค่ะ
มีชัยไปกว่าครึ่งถูกค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมเอกสารอะไรแล้วก็อาจจะต้องลองเตรียมฝึกพูดด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะถามอย่างนี้ตอบอย่างนี้ทำบุคลิกตัวเราเองให้พร้อม ถึงวันที่นั่งอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์
ค่ะ
อย่าลุกเดินไปลุกเดินมากระสับกระส่ายนะคะ เพราะว่ากรรมการบางคนดูตั้งแต่อยู่หน้าห้องนะคะ
อ๋อ
นั่งนะคะนั่งลงสงบเพราะเราเตรียมมาพร้อมแล้วค่ะ
นิ่งๆ ค่ะ
สูดลมหายใจลึกๆเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ
ต้องมั่นใจ ค่ะ
สูดลมหายใจเข้าออกแล้วบอกว่าฉันทำได้
ค่ะ
ฉันจะได้งานนี้
อืมก็คือเหมือนต้องบอกกับตัวเองแล้วสร้างความมั่นใจกับตัวเอง และคือเราต้องแบบต้องมั่นใจออกมาจากภายในจริงๆนะคะ
จากภายในเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปในนั่งในห้องสัมภาษณ์ท่านก็จะ พูดอย่างที่เตรียมมาอย่างที่คิดและแม้จะมีคำถามที่กรรมการจะถามบ้าง
ค่ะ
กระตุ้นเราให้เราขาดความเชื่อมั่นแต่ด้วยความที่เราเตรียมมาและเชื่อมั่นอย่างนี้ค่ะเราก็จะแสดงสถานการณ์ให้เขาเห็นว่า ต้องใช่เรานี่แหละเหมาะกับงานนี้ที่สุดนะคะ
เราต้องเลือกเราแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้ถ้า ในครอบครัวนะคะมีลูกหลานที่อาจจะขาดความมั่นใจในตัวเองซึ่งเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกหลานกำลังขาดความมั่นใจจะมีการสังเกตหรือการให้กำลังใจกันยังไงดีคะคุณหมอ
อันนี้จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเป็นเด็กก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราไม่สนับสนุนความมั่นใจให้กับเขา เขาถึงติดตัวไปจนโต
ค่ะ
เช่นเราไม่ค่อยได้ให้เขาทำอะไรเองเราจะเห็นเลยว่าบางทีลูกมีความสามารถบางอย่างแต่เราไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุนให้เขาทำด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วบางทีเราก็บ่นหรือต่อว่าเรื่องจุดเล็กๆของตัวเขา
อืม
เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องบางเรื่องถ้ามันเขายังทำได้ไม่ดีไม่เป็นไรค่ะ หาเรื่องที่เหมาะและให้เขาทำให้เขาได้แสดงออกและมีความสามารถของเขา
คือไม่ควรที่จะไปตำหนิไหมคะคือควรจะให้กำลังใจ
คือถ้าเราจะให้คำชี้แนะเพื่อช่วยให้เขาทำได้ดีขึ้นอันนี้เราเรียกว่าให้คำแนะนำหรือชี้แนะเพราะเด็กก็ต้องการคำแนะนำและคำชี้แนะแต่ถ้าตำหนิก็คือว่าเราเลือกทำให้เขารู้สึกว่าใช้ไม่ได้แย่
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมคะอันนั้นมันไปรบกวนความรู้สึกของเขามากในการจะเติบโตอย่างมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นให้เขาสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเขาเอง
อืม ค่ะ
เรามีหน้าที่สนับสนุนให้กำลังใจแล้วถ้าจุดไหนเด็กยังขาดความมั่นใจในตัวเองคืออาจจะติดตัวเข้ามาเอง
อืม
พ่อแม่ต้อง พูดคำพูดที่เป็นทางด้านบวกเพื่อช่วยให้เด็กเนี่ยได้จดจำรูปลักษณ์ตัวเองใหม่
อืมค่ะ
ไม่ใช่เรานะคะเป็นคนล้อเลียนลูกตัวเองเราต้องเป็นคนหยุดสิ่งเหล่านี้เพราะเด็กเนี่ยออกไปในสังคมมีโอกาสเจอสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วอยู่ในครอบครัวต้องทำให้เขาเห็นมุมในด้านอีกด้านหนึ่งของเขาให้ได้อะค่ะ
อืม อืมค่ะ อืม วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะการที่เราจะสร้างความมั่นใจนะคะและการเชื่อมั่นให้กับตัวเองอย่างที่คุณหมอได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือเราเริ่มจากตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็นแล้วก็มองในสิ่งที่ดีคือไม่ใช่เอาในเรื่องของคำพูดของคนอื่นมาตัดสินในสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวกันนะคะควรให้กำลังใจสนับสนุนนะคะผลักดันในสิ่งที่เขาถนัดและในสิ่งที่เขาสามารถทำได้เต็มที่ด้วยนะคะตรงนี้วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ